ในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาครับ มันได้มีข่าวหนึ่งจาก TikTok ที่มีคนพูดถึงกันเยอะมาก กับ Roblox แจกไมค์ฟรีครับ ให้กับผู้เล่นทุกคนครับในเกม Roblox ผมเชื่อว่าหลายคนที่ฟังครับ น่าจะสับสนงงงวยนะว่าเอาทำไมไมค์ Roblox ถึงฟรี ทั้งที่มันฟรีอยู่แล้ว และไอ้ไมค์ฟรีที่ว่าเนี่ยมันได้กันยังไง และข่าวนี้มันจริงหรือเท็จ เพราะมาจาก TikTok ในคลิปวันนี้ครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับ แต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปในวันนี้เช่นเคย ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วใครชื่นชอบช่อง BadForm ย้ำนะฝากซื้อครับ ตุ๊กตา BadForm UGC Item และเสื้อ BadForm นะครับ ในลิงก์กลุ่ม Roblox นะ ลิงก์กลุ่มครับ อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ พูดถึงเรื่องของตัวไมค์ฟรีครับ คือผมต้องขอเกริ่นก่อนว่า ถ้าผมพูดถึง TikTok เนี่ย หลายคนจะคิดก่อนว่า เฮ้ย ข่าวบน TikTok มันต้องปลอม 100% เพราะมีแต่เด็กแชร์และมันมั่ว ใจเย็นก่อนนะครับ เพราะข่าวนี้มันอาจจะถูก ย้ำว่าอาจจะ เพราะไม่ชัวร์เหมือนกัน คือหลายคนงงว่า เอ้า ทำไม Roblox ถึงแจกฟรีไมค์ ทั้งที่เมื่อก่อนไมค์ก็ไม่เคยเสียตังค์นะ สาเหตุหนึ่งเป็นเพราะว่าตัวของไมค์ใน Roblox อะครับ มันมีข้อจำกัดข้อหนึ่งก็คือคุณต้องอายุ 13 ปีขึ้นไป บวกกับยืนยันนะบัตรประชาชนครับ ผมย้ำอีกรอบหนึ่งนะ บัตรประชาชน คือหลายคนกลัวมาก ไม่กล้าใช้บัตรตัวเอง ข้อมูลส่วนของบัตรประชาชนนะครับ Roblox ไม่เคยเก็บไว้นะ ตัวของบัตรครับ มีหน้าที่แค่ใช้ยืนยันอายุเท่านั้น แล้วก็ Roblox ไม่ได้เซฟข้อมูลไว้ ใช้ไปแล้วปุ๊บ ข้อมูลบัตรก็หายไปนะครับ ไม่ได้เก็บไว้นะ ใครที่กลัวว่าเฮ้ย ข้อมูลบัตรประชาชนฉัน มันจะโดนขโมยไปไหม ไม่ได้เก็บไว้นะครับ Roblox จะเก็บข้อมูลแค่ตัวของอีเมลส่วนใหญ่นะ ซึ่งแน่นอนว่าการที่ตัวของ สมัครบัตรประชาชนเนี่ย คือมันจะมีบางคนที่มีปัญหาครับ อย่างเช่นอายุไม่ถึงบ้าง คือมันปรับไม่ได้อย่างเงี้ยเป็นต้น คือส่วนใหญ่น่าจะปรับได้นะ ถ้าคุณเนี่ยยืนยันอายุด้วยบัตรนะครับ แต่บางคนก็ไม่กล้าใช้ไง เนื่องจากกลัวนะครับ เรื่องของข้อมูลส่วนตัวนะ ซึ่งทาง Roblox เนี่ย ประมาณช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ อยู่ดีๆมีบางคนได้ไมค์ฟรี โดยที่ไม่ต้องสมัครบัตรประชาชน และไม่ต้องสร้างแอคไก่ครับ คือเป็นสิ่งหนึ่งที่หลายคนเนี่ยดีใจมาก คืออย่างที่หลายคนทราบดีคนไทย เราชอบใช้ไมค์คุยกันในเกมนะครับ คุยเล่นบ้าง คุยหาสาวบ้าง หาสาวอย่าหาทำนะ อันนี้ผมไม่แนะนำนะครับ ซึ่งหลายคนก็ต่างดีใจครับ จนมาแชร์ข่าวบน TikTok ปัญหาก็คือที่มาข่าวครับ มันไม่ค่อยมีที่มาที่ไปชัดเจน หลายคนจะบอกเหมือนกันว่า อยู่ดีๆก็ได้ไมค์ฟรีมา คือไม่ทราบว่าตัวเองนะครับได้ไมค์มาได้ยังไง แต่อยู่ดีๆไมค์ก็ได้มาครับจากการที่เล่นเกม Roblox คือเข้าเกมปุ๊บอยู่ดีๆก็เห็นโลโก้ไมค์ครับมันเด้งขึ้นมาครับภายในเกม ก็เลยมองว่าเฮ้ยฉันได้ไมค์ฟรีแน่ๆเลยในเกม Roblox ซึ่งไอตัวของข้อมูลเรื่องนี้ครับมันมีที่มาที่ไปนะครับมันมาจากข่าวของตัว Boxy News ที่เคยพูดถึงเรื่องนี้ครับตั้งแต่นู่นครับตุลาคมปีที่แล้วโอ้โหเกินครึ่งปีอะครับคือเรื่องนี้ทาง Boxy News ครับเคยพูดถึงนะว่าทาง Roblox มีการใช้นะทดลองไมค์ฟรีครับ2สัปดาห์ครับให้กับคนที่ไม่ได้มีการเปิดใช้ไมค์แล้วก็ไม่ได้ยืนยันบัตรประชาชนหรือเบอร์มือถือแต่อายุ 13 ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับจะสามารถทดลองใช้ไมค์ได้ฟรีภายในเกม Roblox คือเป็นหนึ่งในสิ่งที่น่าสนใจมากนะครับกับระบบนี้คือทาง Boxy News เขาใช้ว่า some user ครับก็ชัดเจนนะว่าไอ้ระบบเนี้ยตอนแรกสุดช่วงตุลาคมเนี่ยมันปล่อยมาแค่บางคนแต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าจากข่าวที่ปรากฏในเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยมันเป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือเปล่าเพราะข้อมูลมันไม่ค่อยชัดเจนครับในส่วนนี้นะครับแต่ว่ามองว่าประมาณ 70% น่าจะมาจากเรื่องนี้ ถามว่าถ้าไมค์เนี่ยทดลองใช้หมดไปปุ๊บเราจะใช้ไมค์ต่อยังไงก็ต้องสมัครครับ ตัวของยืนยันบัตรประชาชนแล้วก็เบอร์มือถือเบอร์มือถือเนี่ยเหมือนที่ไทยจะไม่มีนะที่ผมสังเกตมาหลายทีแล้วนะครับคือต้องใช้เพียงแค่บัตรประชาชนนะครับในการยืนยันถึงจะสามารถใช้ไมค์ต่อได้ครับภายในเกม Roblox ตรงเนี้ยผมก็คือไม่ชัวร์ว่ามันถาวรไหมนะครับกับไมค์ฟรีเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าผมไม่ชัวร์เรื่องข่าวนี้นะเนื่องจากคนใน TikTok ไม่มีใครอธิบายได้เลยว่าไมค์ตัวเองนะครับอยู่ดีๆใช้ได้ยังไงนะแต่ก็อันนี้ผมย้ำเตือนนิดนึงใครที่ใช้ไมค์ในเกม Roblox นะครับระวังโดนเตือนโดนแบนด้วยเพราะบางคนใช้ไมค์ไม่คิดอยู่ดีใช้ไมค์ไปพูดอัดไมค์ด่าชาวบ้านเปิดเพลงอัดไมค์ไอ้3อย่างที่ผมพูดมาเนี่ยคือคุณโดนแบนได้นะ แล้วใครบ้างครับที่ได้ไมค์ฟรีในเกม Roblox โดยที่ไม่ต้องสมัครบัตรประชาชนมาแชร์กันได้นะครับที่ใต้คลิปนี้นะครับแล้วใครที่ได้ไมค์ครับเกิน2สัปดาห์เนี่ยแล้วปรากฏว่าไมค์ไม่หายมาแชร์ได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับเพิ่มเติมนะเนื่องจากว่าข้อมูลเรื่องนี้มันน้อยจริงๆผมหาไม่ได้เลยเพราะว่าข้อมูลใน TikTok นะครับไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้ก็มาแชร์กันได้นะครับเพื่อเป็นข้อมูลสรุปชัดเจนนะว่าสรุปงั้นเนี่ยไอเรื่องของไมค์ฟรีเนี่ยมันได้ถาวรไหมนะครับนะสำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วขอขอบคุณนะครับสมาชิกช่องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม